สวัสดีนะครับวันนี้จะพามาดูหลวงปู่อิ่มนะครับหลวงปู่อิ่มจังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นเกจิแดนใต้นะครับวัตถุมงคล106 ปีนะ ได้มา3เหรียญนะครับ มาดูเหรียญแรก ดูความสวยนะครับ รายการที่7นี่เป็นเนื้ออัลปาก้าลงยาจีวรนะฮะ รายการที่19โอ้โห สัตตะต่อ9รอบ นะครับเป็นผ้าใหม่น่าเก็บนะครับ รายการที่19ดูด้านหลังนะครับ โอเลนนัมเบอร์30นะครับ รายการที่19ถือว่าสวยนะครับดูความคมนะครับ เกจิอายุ106 ปีนะครับ องค์นี้ทองทิพย์หรือเปล่าเดี๋ยวขอดูรายการ23ทองทิพย์ลงยาจีวรนะครับทองทิพย์ลงยาจีวรนะ ดูนะครับ คือบอกว่า สวยนะครับ เดี๋ยวผมขอแกะดูทองทิพย์หน่อย ดูการลงยาจีวรนะครับ เลขโค้ด73นะครับ ก็ดูคร่าวๆนะครับ เดี๋ยวจะพาไป เดี๋ยวขอแกะดู เนื้อสตะหน่อยนะฮะ แล้วก็ท่านใดสนใจก็ทักเข้ามานะครับ มี พระใหม่น่าเก็บ เยอะ มีอีกหลายรายการที่อยากจะแนะนำนะครับ ดูต่อ9แล้ว ต่อ9รอบนะหลวงปู่อิ่มนะครับ สวยมากนะครับ ก็ฝากติดตามช่องด้วยนะครับพระใหม่นะครับ พระใหม่น่าเก็บนะครับด้วยแรงศรัทธานะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สำหรับวันนี้ มี3เหรียญ เดี๋ยวจะมา อัปเดตรายการอื่นๆ ให้รับชมกันอีกนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับหลวงปู่อิ่ม จังหวัดนครศรีธรรมราชวัดทุ่งนาใหม่นะครับ สายใต้นะครับสายใต้ก็ น่าจะรู้จักนะครับพ่อท่านคลายวาจาศักดิ์สิทธิ์นะ โอเคนะครับรายละเอียดก็มีคร่าวๆนะครับเดี๋ยว คลิปหน้า จะมา พาชม รายการอื่นๆก็ วันนี้ก็สวัสดีนะครับ